เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสดใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
การที่เด็กคนหนึ่งจะสนใจเข้าใจสิ่งแวดล้อม และสิ่งที่อยู่รอบๆตัวมากน้อยแค่ไหน บรรยากาศก็สำคัญนะคะ อย่างเช่น ที่โรงเรียนบางตะบูนวิทยาจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ มีป่าชายเลนค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวละค่ะ และกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้คุณค่าของสิ่งรอบๆตัวนะคะ วันนี้มีกิจกรรมเล็กๆ ที่น่ารักมากค่ะ ไปดูว่าเด็กชายเต๋ากับเด็กชายเอกเขาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไร ท่ามกลางสภาพของโรงเรียนเช่นนี้
สวัสดีครับ ผมวิเชษฐ์เกตแก้วอยู่โรงเรียนบางตะบูนวิทยา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกติภาษาอังกฤษอยู่โรงเรียนบางตะบูนวิทยาครับ
เชิญชมด้านนี้ครับ นี่คือรูปวงจรโซ่อาหารในป่าชายเลนนะครับ จะเห็นได้ว่าใบไม้หนึ่งใบ จะสร้างอินทรีย์เพื่อให้ปูกิน ให้ลูกกุ้งกิน ให้ปลากิน และเมื่อปลากินแล้วปลาตัวใหญ่กว่าจะกินปลาตัวเล็ก เป็นวงจรอาหารครับ ด้านนี้จะเป็นรูประบบนิเวศชายเลนของสัตว์น้ำที่พวกพี่ๆได้วาดไว้ จะเห็นได้ว่าจะมี
เขากำลังอธิบายเรื่องระบบนิเวศป่าชายเลน เขากำลังฝึกเป็นวิทยากรอยู่ครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็มา โอ้มาจากหลายที่จริงๆเขามาดูอะไรกันคะเอก
ทุ่งแสงตะวัน
ดูพยายามอย่าลึกมาก
ไม่เจอเลยไปหมด
เนี่ยเจอหอยแล้วตัว
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบิวเวอรี่จำกัด
โรงเรียนบางตะบูนวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาเล็กๆที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีนักเรียน100 กว่าคนนอกจากสอนหนังสือแล้วยังเป็นศูนย์อนุรักษ์และศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน มีคนแวะเวียนมามากมายค่ะ
พี่นกครับทางนู้นครับจะเป็นชื่อโรงเรียนที่จะมาทำดูระบบนิเวศป่าชายเลนของโรงเรียนเราครับจะไล่จากทางนู้นมาทางนี้ครับตอนนี้มีประมาณ400กว่าโรงเรียนครับ
กี่โรงเรียนนะคะ
400กว่าโรงเรียน
400กว่าโรงเรียนทั้งหมดนี่คือพวกหน่วยงานต่างๆที่มาดูงานที่
ครับเป็นหน่วยงานแล้วก็โรงเรียน
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็มาโอ้มาจากหลายที่จริงๆเขามาดูอะไรกันคะเอก
เขามาดูศึกษาครับ
เข้ามาดูเกี่ยวกับป่าชายเลนครับศึกษาเรื่องระบบของนิเวศป่าชายเลนแล้วก็ป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างไรต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
แล้วเวลามาเนี่ยแล้วเขารับความรู้ยังไงมาดูเฉยๆหรือว่าต้องฟังบรรยายต้องทำอะไรบ้าง
รับความรู้จากอาจารย์สมจิตจากย่อยๆก่อนครับ
คำจำกัดความของป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นพืชเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตรงเป็นพื้นที่เป็นดินเลนนักเรียนดินเลนหรือว่าเลนปนทรายแถวนี้มีเลนปนทรายหรือว่าดอนหอยหลอดแม่กลองมีเลนปนทรายนะก็มีป่าชายเลนนะครับน้ำเค็มขึ้นไปถึงไหนมีป่าชายเลนที่นั่นจำไว้เลยนะฮะอย่างปูก็จะมีกระดอง
เด็กๆอยู่ชั้นม .1 เป็นสมาชิกหน้าใหม่ของบางตะบูนวิทยา
ที่แข็งแรง นะที่แข็งประเทศไทยของเรานั้นมีป่าไม้หลายๆชนิด
โรงเรียน จึงจัดค่ายต้อนรับน้องใหม่เพื่อให้ความรู้เรื่องป่าชายเลน
นะครับเรื่องของภูมิอากาศ อยู่เขตหนาวเขตร้อนเขตอุณหภูมิ
อาจารย์สมจิตมีวาสนา หัวหน้าศูนย์เป็นคนบรรยายให้ความรู้
ลักษณะของดิน ดินบ้านเราเป็นไง เป็นดินอะไรฮะ เป็นดินเลน ปะตีนใช่ไหมมันจะมีคีบ สำหรับเคลื่อนตัวสำหรับเคลื่อนตัว
บริเวณที่เราจะลงไป ศึกษาแล้วเราแบ่งเป็น4บริเวณ
พอฟังบรรยายเสร็จก็แบ่งกลุ่มสู่ขั้นที่2ค่ะอาจารย์ชมพูนุชประเสริฐจิตพร้อมแล้วค่ะ
นะนี่กูถามหน่อย ถ้าเราจะรู้อยากรู้ว่าในแต่ละฐานอุณหภูมิเท่าไหร่เราใช้อะไรเป็นเครื่องมือวัด
เทอร์โมมิเตอร์
ใครจะรับหน้าที่วัดอุณหภูมิในแต่ละกลุ่มยกมือสิ
เอกไปเอก
10 ปีแล้วอาจารย์เด็กๆเขาเรียนรู้อะไรต่างๆมากขึ้นเห็นบอกว่าถึงขั้นเด็กๆสามารถพาเที่ยวได้พาดูศึกษา
ครับ คือนักเรียนที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนของเราเนี่ย ทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับโดยมีอาจารย์จุมนี่ก็เป็น ผู้ที่รับผิดชอบในช่วงนั้นนะเพราะสอนวิทยาศาสตร์มาหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะดูหน่วยก้านของนักเรียนที่ มีความรู้ความสามารถมีบุคลิกท่าทางที่พอจะเป็นวิทยากรประจำฐานเป็นวิทยากรผู้ช่วยเราได้เนี่ยให้เขาได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมตรงเนี้ย
ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะนับได้ว่าเด็กๆก็ได้ความรู้ไปด้วยในขณะเดียวกันคุณครูก็แมวมองหาวิทยากร
ใช่ฮะใช่ใช่เราก็มองอยู่เนี่ยแล้วผมก็มองอยู่ว่าใครที่พอจะมีแวว
อุณหภูมิแล้วดูสีของดิน นะดูว่าแต่ละฐานดินสีอย่างไร
รู้จักและเข้าใจการใช้เครื่องไม้เครื่องมือและวิธีศึกษาป่าชายเลนแล้วเต๋าเอกและเพื่อนๆจะเรียนรู้จากของจริงป่าชายเลนหลังโรงเรียนพร้อมๆกับเรียนรู้การเป็นวิทยากรจากรุ่นพี่ค่ะ โรงเรียนบางตะบูนวิทยามีป่าชายเลน30 กว่าไร่ค่ะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจได้ง่ายๆที่วิทยากรแบ่งการศึกษาป่าชายเลนออกเป็น4บริเวณด้วยกัน กลุ่มนี้เริ่มที่ริมทะเลค่ะ
เอาไว้สักพักแล้วอ่านค่านะคะ
กี่องศา
การอ่านค่าประหลอดนะคะให้ประหลอดนี้อยู่ระดับสายตาค่ะ
34ครับ
34 องศาค่ะ
วัดในดินนะคะจับไว้
วัดปริมาณแสงวัดอุณหภูมิดินน้ำ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับบริเวณอื่นๆ
นะครับเราจะตัดจากดินผิวดินก่อนใช้ ผิวป่าจากดินผิว ผิวดิน
เก็บตัวอย่างน้ำดินไปทดลองขั้นต่อไปด้วยค่ะ
ดูพยายามอย่าลึกมากเอาแต่น้ำนะน้องนะ
ตารางที่ 4 สังเกตสัตว์ที่พบบริเวณนี้ค่ะ
สำรวจและสังเกตสิ่งมีชีวิตบริเวณนี้ค่ะ
ปูลำมะคอนบริเวณ เอ็งพบบริเวณได้แล้ว นี่บริเวณผิวดินและร่องน้ำ
ปลาอะไร
เปรี้ยว
เขาเรียกว่าปลากระจางมันเป็นปลาตัวใหญ่นะมันจะคาบดินจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาไว้ตรงปากหลุมแล้วมันจะสร้างทีละหลายหลุมด้วย จะสร้างไว้หลบหลีกศัตรู
ต้นไม้พวกนี้ครับมันปลูกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าคนปลูกครับ
ต้นแสมนี่นะคะขึ้นเองแต่ต้นกงกลางเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ปลูกนะคะอาจารย์จะทดลองว่าต้นกงกลางเนี่ยสามารถขึ้นก่อนได้ไหมเพราะตามธรรมชาติแล้วต้นแสมจะขึ้นมาเป็นดาบหน้าค่ะ
ริมทะเลตรงนี้เป็นขอบนอกสุดของป่าชายเลนในโรงเรียน แทบจะไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยเพราะว่าสภาพดินเป็นเลนเหลวค่ะ จากชายทะเลเด็กๆเคลื่อนย้ายเข้ามาบริเวณแสมพี่ๆวิทยากรรออยู่แล้วค่ะ
ไปสารคาม แสดงว่า
มีทะเลอยู่ติดกับโรงเรียนก็นับเป็นโชคดีของเด็กๆโรงเรียนบางตะบูนวิทยานะคะเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะว่านอกจากทะเลแล้วแสมโกงกางต้นชะครามเขามีสิ่งมีชีวิตอะไรและสภาพเป็นอย่างไรนะคะคงจะทราบแล้วนะคะว่าทำไมเด็กๆถึงอยากจะเป็นวิทยากรนะคะ
ใครชิมใบครับ
ตัวเค็มไหมครับ
ทั้งใบเค็มครับ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ถึงแล้วเปิดจานที่100เลยครับ
บริเวณแสมเป็นบริเวณที่มีต้นแสมเติบโตได้ดีค่ะ เต๋าเอกและเพื่อนๆใช้วิธีการศึกษาเหมือนบริเวณทะเล
30 องศาลึกมาก ดำน้ำตาลดูผิวดิน ดูผิวดูสีของดินครับ ดำเทาครับ บอกด้วยครับว่าละเอียดหรือหยาบครับ
ละเอียด
ละเอียดฮะ
พี่ครับแล้วถ้ามันมี
13 เมตรนะครับ
ถ้ามันมีรากอากาศนี่ครับแล้วจะมีรากแก้ว
มันไม้พืชป่าชายเลนนี่จะไม่มีรากแก้วครับ
ต้นแสมเป็นพืชบุกเบิกของป่าชายเลนค่ะไม่มีรากแก้ว แต่มีรากอากาศแผ่ขยายไปรอบลำต้นเพื่อปรับตัวให้อยู่ได้ในดินเลน
บริเวณนี้หลังใบนะครับ อันนี้
เข็ม
หน้าใบท้องใบครับ
เข็มสองอย่างเลยครับ
การจะเป็นผู้รู้หรือวิทยากรต้องมีความรู้และเข้าใจสภาพป่าชายเลนอย่างลึกซึ้งค่ะ
ฝาดฝาดเค็มๆครับ ฝาดฝาดเค็มๆครับ ฝาดเค็ม
ถัดจากบริเวณแสมเป็นถิ่นของป่าโกงกางค่ะ
ว่าลักษณะเด่นนะ
ความสูงประมาณ
30ครับ
ดำน้ำตาลเทาน้ำตาล
ตีนลูกตีน
กันดาษ yes
ใครชิมไปครับ
ตัวเค็มไหมครับ
ทั้งใบเค็มครับ
เค็มพออัน
ฝาดเค็ม พี่ครับแล้วกงกลางนี่ทำไมต้องมีรากออกมาเป็นรูปโค้ง
สาเหตุที่มันต้องมีรากโค้งมาเพราะว่าลำต้นมันสูงแล้วก็รากที่โค้งลงมาเนี่ยจะช่วยในการค้ำจุนลำต้น
โกงกางเป็นพืชที่เจริญเติบโตในดินเลนเหมือนแสมค่ะแต่ว่าจะเกิดทีหลัง โกงกางมีรากค้ำจุนเหมือนไม้เท้าคอยพยุงลำต้นไม่ให้ล้มค่ะ
เริ่มมันแล้วเริ่มกินกันมันแล้วมันระเบิด เอาครับสงครามโลกครั้งที่3ญี่ปุ่นบุกบอตอ
บริเวณชักครามหรือบริเวณดินแข็งเป็นบริเวณสุดท้ายของการศึกษาเรื่องป่าชายเลนค่ะ
น้ำตาล
อุณหภูมิในดิน32
วัดความหนาแน่นของต้นชะครามที่ปกคลุมดิน
1 2 3รวมกันเป็น
40%
น้องลองสรุปว่าท่านเนี้ยน้องได้ความรู้อะไรจากท่านนี้ไปบ้าง
ได้ความรู้ว่าชะครามมีลักษณะรากจะเลื้อยตามพื้นดินจะขึ้นในดินที่มีลักษณะแข็ง แล้วก็ ส่วนมากแล้ว ใบจะมีแล้วลักษณะเล็กและแหลม ต้นลักษณะเป็นพุ่มเตี้ย
เป็นน้ำใต้ดินฐานที่หนึ่งมันเขียนตัวย่อแล้วเรียกว่า1 น
ตัวอย่างดินและน้ำที่เก็บมาจากทั้ง4บริเวณ นำมาทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อหาค่าความเค็มค่ะ
แล้วก็รอจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะหยดลงมา ดูดมา5 ซีซี
ได้ตัวอย่างมาแล้วก็จะมารวมตัว แบ่งเป็นกลุ่มเหมือนกับตอนที่ออกเก็บข้อมูล แล้วก็มาทำการทดลองทางเคมีง่ายๆก็ดูมันขึ้นอยู่กับวัยของเด็กด้วยนะครับถ้าเด็กอายุมากหน่อยสูงเรียนสูงหน่อยก็เจาะลึก แต่ถ้าเป็นเด็กวัยป.6 ป.7 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 นี่ก็เอาไม่ต้องเจาะลึกมากนัก ดูวัยเด็กด้วย
เสร็จแล้วเทียบค่าเลยนะ แต่แล้วเทียบเลย
กว่าจะเป็นวิทยากรไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้
4ประมาณ4หรือ5 7 7 7
7อยู่ดี ต่อไป3หอ ในการหยดให้หลอดหยดเนี่ยอยู่ตรงกลาง
พอได้
ปานกลางคือมันจะไม่มากก็ไม่น้อย
แล้วทำไมพืชกงกลางนี่ในดินเลนถึงไม่ค่อยขึ้น
เพราะว่ากงกลางเนี่ยมันจะขึ้นในดินที่เป็นเลนมากไม่ได้เพราะว่าลำต้นมันสูงเนี่ย ความที่ลำต้นมันสูงเนี่ยมันจะทำให้มันเอนง่ายค่ะเพราะว่าดินเป็นเลนอ่อนนะคะแล้วก็มันก็เลยต้องแบ่งเป็นโซนมันขึ้นของมันเองตามธรรมชาติว่าดินอันเนี้ย มันเหมาะกับการเจริญเติบโตของมันหรือเปล่า
ต้นไม้ในป่าชายเลนที่นักเรียนพบนั้น นักเรียนคิดว่ามีความสูงมากหรือน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับต้นไม้ในป่าชนิดอื่นใครจะตอบครับ
วันนี้รู้อะไรบ้างนี่กำลังคุยกันถึงหัวข้ออะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังตอบคำถามท้ายกิจกรรมที่พวกพี่วิทยากรได้พาเราไปสำรวจระบบนิเวศป่าชายเลน
นี่คือการทดลองเพื่อจะดูอะไรนะคะ ใช่ไหมเมื่อกี้พี่นกเห็นเด็กๆพยายามจะหยดนั่นหยดนี่แล้วเราดูอย่างนี้เนี่ย สีมันต่างกันเพราะอะไรเพราะว่าตัวอย่างมาจากที่ต่างๆกัน
ที่ต่างกัน
อย่างป่าชายเลนเนี่ยเดินผ่านทุกวันใช่ไหมคะวันนี้เหมือนวันอื่นไหม มีอะไรไหมที่ปกติแล้วไม่ค่อยเห็นหน้ามาแล้ววันนี้ได้เจอ ที่เห็น
หอยแดง
แล้วน้องเอกอะ
ปูลำละคร
ปูอะไรนะ
ปูลำละคร
อ๋อชอบไหมเป็นไง
ตัวจะเล็กแล้วก้ามสีขาวชอบยกไปยกมา
การทดลองและศึกษาเรื่องป่าชายเลนของเด็กๆวันนี้ เป็นแค่บทเรียนเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ แต่ก็ทำให้เต๋ากับเอกมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น จบการทดลองชวนมาดูป่าชายเลนหลังโรงเรียน
นี่คือปูเดียวกันใช่ไหม คนละปูเหรอพี่น้องว่าปูเดียวกันได้อีก
วันนี้หลังจากดูการอบรมแล้วมั่นใจไหมคะว่าสามารถเป็นวิทยากรได้
มั่นใจครับ
จริงเหรอ
จริง
อบรมแค่วันเดียวเนี่ยนะ
ครับ
ถามจริงๆอบรมแค่วันเดียวสามารถเป็นวิทยากรได้หรือว่ามันมีเหตุผลอื่น
เรามีความรู้อยู่บ้างแล้วครับ จากการที่เราอยู่ใกล้ชิดกับป่าชายเลนทุกวันครับ
เหรอแล้วก็ยังเห็นพี่ๆเขาด้วยมั้ง
เห็นพี่ๆเขาทำงาน
ถ้าเกิดคนคนนึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วสามารถรู้เรื่องป่าชายเลนได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไง
ทำให้ทุกคนรักษาป่าชายเลนไม่ให้ป่าชายเลนถูกตัดทำลาย
ถ้าเกิดพี่นกเป็นคนที่มาศึกษาธรรมชาติที่นี่อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เด็กๆอยากจะให้ได้เป็นความรู้กลับไป
คือศึกษาถึงระบบนิเวศของป่าชายเลนและการอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าชายเลน
พี่นกว่าลายมันเนี่ย
โครงการฝึกเด็กนักเรียนให้เป็นวิทยากรของโรงเรียนบางตะบูนวิทยาจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ ทำติดต่อกันมาหลายปีแล้วค่ะ ส่วนหนึ่ง ฝึกให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออก ขณะเดียวกันเด็กๆก็ค่อยๆเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศป่าชายเลนอย่างเข้าใจ ก่อนจะนำไปเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้มาเยือนอย่างมั่นใจและภาคภูมิค่ะ
อบรมเสร็จแล้วก็เที่ยวใช่ไหม มาทำอะไร จับปู ไว้พันปูเลย
อยากให้เธอได้ชม บางอย่างซ่อนอยู่ในเส้นทางของเราใต้ร่มไม้แผ่เงา สายน้ำโอบเราอุ่นใจ อยากให้เธอได้รู้บางสิ่ง ที่ใจเราแอบอิง พึ่งพาที่ฉันจะบอกเธอ ลองให้เธอช่วยมองหา ถ้าเธอตามฉันมา
ว่าอ๋อนี่อาจจะเป็นปูกล้ามดาบตัวเมีย
มาชื่นชม
เพราะว่ากล้ามมันเล็กสองข้าง
ที่สายลมละไม หมู่ไม้หอมไอทะเล ที่ร้อยเรียงเคียงข้างกันเป็นเพื่อนฝันเมื่อยามว้าเหว หากเพียงเธอได้เห็น ดวงใจ ที่ความรักแผ่ไป ถึงกัน หวังไว้ว่าเธอนั้น ช่วยฉันดูแลฝันเรา
กิจกรรมของโรงเรียนบางตะบูนวิทยาที่เพชรบุรีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนำสิ่งที่มีอยู่ให้เด็กๆได้เรียนรู้และใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวที่บอกเล่าให้ฟังว่าเด็กๆกว่าจะเติบโตเป็นคนที่มีความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมจะต้องผ่านอะไรบ้างไม่ว่าเต๋าและเอกจะได้เป็นวิทยากรหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งซึ่งน่าภูมิใจก็คือเด็กๆมีความรักและเข้าใจสภาพรอบตัวของตัวเองค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
และช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะต่อไปนี้ก็คือรายชื่อของคนที่ทีมงานทุ่งแสงตะวันพิจารณาว่าเขียนจดหมายในหัวข้อปลูกผักกินเองและสมควรจะได้รับรางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กชายสราวุธเมืองอินจังหวัดเชียงใหม่เด็กหญิงนพมาศมีบุญสงขลาเด็กหญิงกรวิกาพงษาปานพัทลุง คุณปราณีตอินทรสูตรราชบุรีคุณสิริวัลธนธีรโชตินครสวรรค์ เด็กหญิงอิทบุตรวงศ์อุดรธานีเด็กหญิงนฤมลอ่อนงามลพบุรี คุณยุพินกลิ่นขจรกรุงเทพคุณเอกวิทย์นันทาริยวัฒน์นครราชสีมา คุณปิยทัศน์ชาตสุพลกรุงเทพเด็กหญิงนงนุชศรีวงศ์ระยองเด็กชายวิทยากวีวิทยาพรขอนแก่นเด็กชายมนตรีมาตุ้มจังหวัดชัยภูมิ คุณอัชราสุขประเสริฐจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเด็กหญิงระมนฉายสิริพันธ์สงขลาค่ะ หนังสือวันที่เป็นเช่นนกพเนจรจะส่งไปให้นะคะไม่เกิน10วันน่าจะได้รับค่ะจดหมายที่ไม่ได้รางวัลไม่ได้แปลว่าเนื้อหาไม่ดีนะคะรางวัลมีอยู่แค่15รางวัลเท่านั้นเองค่ะติดตามต่อไปนะคะขอบคุณจดหมายทุกๆฉบับและทุ่งแสงตะวันสัปดาห์หน้าพบกับเรื่องราวของเด็กๆนักเรียนนะคะที่ไปช่วยกันสำรวจประชากรนกและนับไข่นกรังนกกันที่300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อ่า อ่า ครับไข่เขาจะหลายละเอียดกว่านะฮะหลายละเอียดกว่าไข่ทีกว่า
นั่นนกหัวโตสองตัวครับ มันวิ่งมาหากันนะครับ
มันใช้ขนให้กันเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับมันไซส์ให้ตัวมันเองนะครับนะ